สวัสดีค่ะ มาดูดวงของคุณนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงแปดมิถุนายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ อ่า เป็นไกด์ไลน์ดวงรายสัปดาห์นะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หนึ่งถึงแปด หลายคนรู้สึกว่าเหงามาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะคะ มีความเหงาเกิดขึ้นนะคะ หรือเป็นความรู้สึกแบบเซ็งๆ ไม่อยากจะวุ่นหรือว่ายุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบว่าขี้เกียจแล้วก็อยากพักผ่อนนะคะ ช่วงแบบว่าช่วงวันอาทิตย์อย่างนี้เนาะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ หลายคนอาจจะเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์หรือว่าได้โอกาสในเรื่องของการงานมีคนหยิบยื่นนะคะ ในเรื่องของ โครงการโปรเจกต์ไอเดียหรือการงานมาให้หรือตัวของคุณเองอ่ะกำลังจะ get ไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ ในสัปดาห์นี้ ที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ <laughs> สร้างรายได้สร้างเงินได้นะคะ หรือรวมไปถึงชื่อเสียงก็ได้นะคะเนี่ย เออ ชื่อเสียงได้นะคะ อ่ะ หลายคนเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ใจร้อนปากไวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทำอะไรก็ต้องคิดก่อนทำวางแผนก่อนนะคะ อย่าใจร้อน เพราะว่าบางครั้งอะคำพูดอะมันเป็นเหมือนนายเรา เราพูดออกไปแล้วอะ เราอะเป็น เป็น เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนทาสมัน <laughs> ดังนั้นพูดอะไรแบบมันคำพูดมันสำคัญนะคะ ดังนั้นต้องใจเย็นๆ มีอะไรก็แบบต้องวางแผนก่อนนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะต้องแบบโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการงานประจำของคุณนั่นแหละ เออ ความซื่อสัตย์ความขยันความอดทน มันเป็นเหมือน branding ของคุณนะคะ คนเชื่อถือในสิ่งที่คุณทำเนาะ เอาล่ะ หลายคนอาจจะมีแบบการทำงานหนักหรือว่าความเหนื่อยนะคะ อาจจะต้องมีการพักผ่อนนะคะ เกิดขึ้น มีการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอหน่อยนะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะ อย่างเช่นการนอนปวดหลัง อะไรอย่างเงี้ย เออ ร่างกายขาดการนอนเหรอ แต่มี Angel Number ขึ้นมา สี่สี่สี่ นะคะ คุณได้รับการคุ้มครอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เอาละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัปดาห์นี้มีอะไรที่แบบมากมายเหลือเกินนะคะ ให้คุณแบบต้องคิดต้องวางแผนนะคะ เออ น่าจะเป็นการวางแผนก่อนที่จะตัดสินใจ อาจจะมีแบบ หลากหลายนะคะ ผุดขึ้นมา จนบางทีเราทำไม่ทันอย่างเงี้ย เออ มันทำให้คุณอาจจะต้องแบบ ใช้เวลาหรือว่าอยากจะซื้อเวลาเพิ่มบางคนน่ะนะเนี่ยระวังดีๆในเรื่องของสุขภาพนะคะ เออ การทำงานหนัก การหักโหมเกินไป คุณพยายามอย่างมาก แน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ได้มาถ้ามันแลกกับสุขภาพ มันก็ไม่เป็นอะไรที่สอดคล้องอะนะ คุณจะประสบความสำเร็จ อ่ะ หลายคนมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในสัปดาห์นี้ โอเค <laughs> นึกว่ามันไม่รัน บางคนมีโอกาสได้เดินทาง อาจจะเดินทางไปหาคุณพ่อนะคะ ไปเยี่ยมผู้ใหญ่หรือเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ มาดูว่า ในสัปดาห์นี้เรื่องที่เป็นแบบ เรื่องว้าวๆ เรื่องไฮไลท์ของคุณคืออะไรคะ สัปดาห์นี้ยังไงก็มีโชคค่ะ เรื่องว้าวๆของคุณจะมีโชคลาภนะคะ จะมีโชคลาภ จะมีความสุข จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะคะ อ่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าจักรวาลเปิดทางนะคะ เหมือนแบบพระอาทิตย์กำลังมาแบบส่งพลังงาน พลังงานชีวิตออร่าอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างให้คุณ ให้คุณได้แบบ ได้แบบมีศักยภาพในการทำการเริ่ม สิ่งที่คุณเริ่มมันจะแบบสำเร็จได้นะคะ ในแบบ timing ไกลเลยแหละนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเรียนจะเริ่มอะไรต่างๆ หรือว่าความสัมพันธ์เป็นช่วงที่เหมาะเจาะกับคุณมากๆ แต่จะเป็นช่วงที่มันมีว้าว อย่างเช่นเซอร์ไพรส์ มีเรื่องดีๆข่าวดี หรือว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ในสัปดาห์นี้ขออีกหนึ่งใบ จะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ข่าวนี้น่าจะเป็นโอกาสที่คุณรอคอยนะคะ เออทำให้คุณได้แบบว่า เฮ้ย เห็นในศักยภาพของคุณว่าที่จริงฉันมาถูกทางนะ ขอให้คุณโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ เลิฟๆค่ะ